คนทำกิน Channel สวัสดีครับผมก็กลับมาเจอกันอีกคลิปวิดีโอหนึ่งนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเมนูมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับก็จะเป็นเมนูอเมริกาโน่นะฮะ หลายๆคนนะครับอยากจะดื่มเมนูนี้แต่ว่าไม่สามารถที่จะทนความขมของ กาแฟดำไม่ได้นะครับผมก็จะหาวิธีต่างๆนานาในการ ทำเมนูอเมริกาโน่เรานะฮะให้ดื่มง่ายมากขึ้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการใส่น้ำผึ้งลงไปใส่มะนาวลงไปนะครับผมหรือว่าใส่พวกน้ำผลไม้ต่างๆลงไปนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะทำเมนูอเมริกาโน่ให้ดื่มง่ายมากขึ้นนะครับโดยการใส่ รสและกลิ่นของผลไม้ลงไปวันนี้จะเป็นการใส่ ไซรัปนะครับครับจะเป็นไซรัปกลิ่นส้มยูสุนะครับผมตัวนี้จะมีความหวานแล้วก็มีความเปรี้ยวด้วยนะครับผมจะเพิ่มรสชาติแล้วก็กลิ่นของน้ำผึ้งลงไปด้วยนะครับก็จะเป็นเมนูแบล็ค ฮันนี่ยูสุนะครับผมก็จะเป็นเมนูอเมริกาโน่นี่นะครับแล้วก็ใส่ กลิ่นของส้มยูสุแล้วก็น้ำผึ้งเข้าไปนะครับจะทำให้เมนู อ่า อเมริกาโน่ของเรานะครับดื่มง่ายมากขึ้นแล้วก็จะได้กลิ่นของส้มแล้วก็น้ำผึ้งครับผมใช้น้ำเย็นนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรครับผม น้ำส้มยูสุครับผม เป็นไซรัปนะครับเป็นกลิ่นยูสุนะครับ สามสิบมิลลิลิตรครับ อ่าลงไปเลย หรือใครชอบหวานมากกว่านี้หรือว่าเปรี้ยวมากกว่านี้ก็ใส่อ่า เยอะกว่าสามสิบมิลลิลิตรก็ได้นะครับ อ่าต่อไปเป็นน้ำผึ้งนะครับผมจะใช้น้ำผึ้งประมาณ ประมาณสองช้อนชงนะครับ พอให้ได้กลิ่นนะครับเพราะว่าตัวส้มยูสุมันมีรสรสหวานอยู่แล้วเนาะ มีหวานอมเปรี้ยวนะครับ อันนี้เราก็ตวงใส่ประมาณสักสองช้อน สองช้อนชงนะครับ วันนี้กาแฟดำจะใช้เป็นสองช็อตเลยนะครับ ใช้น้ำกาแฟหกสิบมิลลิลิตรครับผม ใช้น้ำกาแฟขีดนี้นะครับ โอเคได้น้ำ เอสเปรสโซ่แล้วนะครับหกสิบมิลลิลิตรนะฮะ วันนี้ผมใช้แก้วเสิร์ฟในร้านของตัวเองเลยนะครับเป็นแก้วขนาดยี่สิบออนซ์นะครับเก้าสิบแปดมิลลิเมตรนะครับ เทฮันนี่ยูซุเราลงไปครับ แล้วก็ตามด้วยกาแฟดำนะฮะก็พยายามคนให้ครีม่ามันลงไปด้วยนะครับถ้าเกิดเราไม่เขย่าเนี่ยเดี๋ยวครีม่ามันจะติดที่ที่ข้างแก้วเนี่ยเสียดายนะครับ ก็ต้องให้มันแบ่งเป็น layer นะครับชั้นกาแฟแล้วก็ชั้นของน้ำส้มนะครับ อือฮึ โอเค โอเคครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนู Black Honey Yuzu นะครับก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับก็ใช้ส่วนผสมง่ายๆก็จะมีตัว อ่า น้ำผึ้งนะครับผมแล้วก็ไซรัปกลิ่นส้มยูซุนะครับแล้วก็จะมีกาแฟดำนะฮะก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่ทำให้อเมริกาโน่ของเราอ่ะดื่มง่ายมากขึ้นนะครับผม โอเคครับผมก็มีมาฝากแค่นี้นะสำหรับเมนู Black Honey Yuzu นะครับผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามที่ช่องคนทำกินด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ